สวัสดีครับนี่กับ X Gamer นะครับ เกมที่คุณกำลังรับชมคือ Crisis Action นะครับ
That's great!
ในวันนี้ผมจะมาสู้กับ DTN Gamer นะครับ
Round start.
เสียงอยู่แถวนี้แน่เลย
อย่าลืมใช้หัวด้วยนะเบนไม่ใช่แต่ใช้แต่กำลัง กำลังไม่ใช่คำตอบเสมอไป
รู้หรอกนะแต่ว่ามันมันกว่านี้
โอ้ยแหลกเว้ยแหลก แหลกเว้ยไม่แหลกแล้ว
ที่อยากได้ก็คืออยากให้เธอใช้นาฬิกานั่นให้มันได้เรื่องได้ราวกว่านี้ มันไม่ใช่ อะไรก็ต้องใช้
Reloading.
ด้วย
แล้วเห็นอยู่ลีลาของฉันเฉียบขาดข้อมูลทีไรไม่เคยพลาดกำราบทั้งคนทั้งเอเลี่ยนมาแล้วไม่รู้เท่าไหร่ เออเอาเถอะเอาไว้สักวันหนึ่งเถอะจะโดนคนอื่นกำราบบ้างแสดงว่านะ ฝันไปก่อนเถอะไอ้สตึก
ผมเสียงความทำให้
นี่ไม่ใช่สถานีออนไลน์ใช่ก่อน
ผู้
ครับ
เก่งเรานานๆ
เรานานๆ ความทิ้งไว้สัก
อย่าลืม
มาถึง
ช่วยกัน
ไม่มีใคร บอกว่าได้อยู่แสนเท่าชุมชนในปี 1857ตั้ง
โอ้ยตอนนี้ผมบั๊กมากเอ้ยแหลกมากเลยนะเนี่ย
ฟังแต่ในตลาดเรียน
เหมือนจะ ท่อน้ำมันรั่วนี่นะ
เออนี่คุณนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซ่อมได้
โทษนะครับ งั้นผมช่วยเป็นเฟอร์ราดีไหมเดี๋ยวไม่
เธอช่วยแค่นี้ก็วุ่นพอแล้วล่ะเดี๋ยวปู่ซ่อมเอง
โอเค
โอ้ยแหลกแหลก เฮ้ยทำไมแหลกจังวะ ตั้งแต่อัปเดตใหม่นี่ผมเล่นไม่ค่อยได้นะเนี่ย
ตามไปดูไม่ให้เป็นก่อเรื่องอะไรบางอย่าง รับทราบ เสนอหน้ามาหน่อยสิ
เคยเห็นไหม ชื่อ กอสฟรีก
จะไปไหนก็ไปเลยปะไม่น่ากลัวสักนิด
อืม เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันแหลกเป่งนี่
ไม่มีปัญหา โอ้โห รู้ซึ้งถึงคำว่าอุบาทก็วันนี้ไง หันไปก่อนเถอะจอมวากาม
แล้วเอเลี่ยนมันจะตามมาล่ะนาฬิกาเนี่ยแกเป็นคนฉลาด
แต่ก็ต้องกระแนะกระแหนก็ได้นะแม่จอม
ไรเฟิลเหรอ
ทุกเรื่อง เสียใจนะพี่ปูคือฉันกับนาฬิกาเนี่ยมันแบบว่าแยกกันไม่ได้ นี่แกไม่ได้รู้ตัวเลยใช่ไหมว่ากำลังหาเรื่องอยู่กับใครนะ
นี่คืออะไร มันทำอะไรได้วะเนี่ยไอเนี่ย
งั้นเคยเจอมุกนี้หรือยัง แต่ว่าเห็นอยู่ดีๆกลายเป็นมองไม่เห็น
โอเค เริ่มได้ตามทันแล้ว <coughs> อ๋อ อย่างนี้เหรอ เห็นแล้ว เห็นข้างบนแล้ว
โอ้ยตาย ไอ้หมอนี่เป็นใคร
ยังจำได้ไหมที่ฉันบอกว่าอยากเห็นเธอโดนกำราบจนขวัญตายน่ะเอาเป็นว่าถอนคำพูดนะ
ไอ้ DTN มันอยู่ไหนมันเนี่ย
เราต้องทำอะไรสักอย่างสิ
ข้าจะไว้ที่ไม่ได้ดีกว่านะ
เบนกดลิฟต์ขึ้นเลย
โอ้ทำไมแหลกอย่างนี้วะเนี่ย
เบนเป็นไรไหม
เกิดอะไรขึ้น
ก็แบบ
แพ้แล้วเนี่ย
มาจากพื้นแล้วก็เล่นงานเบนมันบอกว่าจะเอานาฬิกา
เฮ้ย แพ้ยังเนี่ย ยังนี่หว่า
เรียกเจ้านี่ว่าออมนิติส
เวลารถซ่อมเสร็จแล้วรีบไปกันดีกว่า
แต่ว่าฝูงคลอส ยังไงก็
โอ้ย ตาย ตาย
ในหนู
ดูสิใครจะใช้ได้ดีกว่ากันน่ะ
ตัวเองมาก Reloading. ตลอด มาดูสิไงก็ได้ ไงก็ได้ ไงล่ะเนี่ย
ไปขึ้นกระเช้า
พวกมันไล่เข้ามาติดๆแล้ว
ต้องหาวิธี
เซ็ตจะหาวิธีทางออกมีนาฬิกานี่อยู่
30เหรอ โอเค
อย่าเบสงั้นก็เข้าทางแล้วนะสิ
ทำไมมันเดินไม่ได้วะเนี่ย
เอ๊ะ มาเร็ว
ปืนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่มีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งปุ่มอะไรอะ เร็วดีโหยเดินได้ที
ก็บอกช่วยแกมันถูกไม่ออก
<laughs> โดน DTN ท้าเลย
เฮ้ยฉันปรับเอเลี่ยนมาแล้วมากกว่าที่แกคิดนะ
เออริกาไปของนักล่าค่าหัวตอนอยู่ที่เต็งเผิงเมื่อกี้
คุณต้องมันสองรุมหนึ่งนี่หว่า
มาแล้วเห็นตอนในคลิปแล้ว ตามนี่คนไทย ไม่ใช่ของที่จับมาใช้เล่นสนุกเท่านั้นแต่เป็นอาวุธปีศาจมาตั้งแต่สมัยกาล แต่ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำ แล้วแกอยู่ภาคไหนไม่ทราบ ตั้งแต่ป่านนี้ก็ตายไปแล้ว ทำไมเป็นอีกเหรอ ข้ามีหน้าที่หาออมนิทริกซ์มาให้ได้ ไม่ว่าจะยังไง แต่มันติดอยู่ตรงนี้
ไม่เอาด้วยหรอกเราไม่ไปไหนทั้งนั้นหรอก
เสียใจเจ้าไม่มีสิทธิ์เลือก
ใครบอกว่าไม่มีเรา
เห็นแล้วหงุดหงิดจริงๆ เจ้าเป็นระเบิดจุดอ่อนของแผนศัตรูเลยเลยแทบจะไม่ใช้ออมนิทริกซ์ด้วยซ้ำไป
โถ่ยใช้ปืนนี้ทีไรครั้งทีเลย
นาย คือฉัน
คิดแล้วข้าจะเป็นนักรบผู้สามารถแต่ว่าเจ้าสู้อะไรไปเป็นสักอย่าง ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ
ตอนนี้ผมก็นำมาไป2-9แล้วนะเนี่ย ตอนนี้ปืนมันเหนือกว่าผมแล้วเนี่ยเรื่อง damage อะ ถ้าผมยิงจุดอ่อนมันได้มันก็ชนะได้ เริ่มเท่ากันแล้ว เวลาใกล้หมดเต็มทีแล้ว
มัวรออะไรอยู่เล่าเอาไปช่วยแล้วสิ นะ
ใช้สมองหน่อยสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือรักษาออมนิทริกซ์ไว้ให้ปลอดภัย
ผมไม่สนหรอกครอบครัวผมมาก่อน
เจ้าคงจะช่วยได้ คนเดียวก็คงแพ้แล้วก็โดนจับทางที่ดีที่สุดก็คือข้ามชิงหัวออกจากลามาแล้วก็พาเจ้าออกจากดวงดาวนี้ได้
แต่
รอนี่นะ
ที่ไหนของมันวะเนี่ย แค่ผมนำมันตอนนี้ผมก็ชนะแล้ว โอ้ยมีอยู่แล้วปืนเนี้ย เนี่ยผมมีปืนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวโชว์ปืนทุกปืนเลย โหมดท้าทายเหรอ คืออะไรวะเนี่ย อ๋อซอมบี้ งั้นขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ การต่อสู้ระหว่าง X Gamer กับ DTN Gamer นะครับ บ๊ายบาย